ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่แปดสิบเจ็ด อุบาย ในการอบรมลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ท่านอบรมพระเณรด้วยอุบายการปลุกจิตปลุกใจ ไม่ท้อแท้อ่อนแอต่อหน้าที่ของตน ทั้งในยามปกติและเวลาเจ็บไข้ได้ทุกข์ ท่านเทศปลุกใจให้เป็นนักต่อสู้เพื่อกู้ตัวเองให้พ้นภัยไปทุกระยะ ยิ่งเวลาป่วยไข้ด้วยแล้ว รายใดแสดงอาการอ่อนแอและกระวนกระวายไม่สำรวมระวังมารยาทและสติอารมณ์ด้วยแล้วรายนั้นต้องถูกเทศอย่างหนักดีไม่ดีไม่ให้พระเณรไปพยาบาลรักษาเสียด้วย โดยเห็นว่าความอ่อนแอความกระวนกระวายและร้องครางต่างๆมิใช่ทางระงับโรคและบรรเทาทุกข์แต่อย่างใด คนดีๆเราทำเอาก็ได้ไม่เห็นยากเย็นอะไร ทั้งไม่ใช่ทางของพระผู้มีเพศอันอดทนและใคร่ครวญเลย ไม่ควรนำมาใช้ในวงปฏิบัติจะกลายเป็นโรคระบาดติดต่อก่อแขนงออกไป เป็นตัวอย่างไม่ดีแก่ผู้อื่นยึดเอาอย่างกลายเป็นโรคเลอะเทอะไปด้วยการร้องครางทิ้งเนื้อทิ้งตัวเหมือนสัตว์จะตายดิ้นรนกระเสือกกระสนฉะนั้นเราเป็นพระและเป็นนักปฏิบัติอย่ายึดเอาลัทธิสัตว์มาใช้จะกลายเป็นสัตว์ลัทธิศาสนาของสัตว์ไปทั่วทุกหนทุกแห่งจนกลายเป็นพระโลกแตก ศาสนาโลกแตกไปซึ่งไม่ใช่ลัทธิของพระพุทธศาสนาอาการหนักหรือเบาแม้จะไม่แสดงออกมาคนดีมีสติพอรู้เรื่องและดูกันรู้เพราะการเจ็บไข้ได้ทุกข์ใครก็เคยมีเคยเป็นมาด้วยกันถ้าหายได้ด้วยความกระวนกระวายร้องครางก็ไม่ต้องรักษากันด้วยหยูกด้วยยาใครเป็นขึ้นผู้นั้นร้องครางขึ้นเสียไข้ก็จะหายไปเองยิ่งง่ายนิดเดียวไม่ต้องรักษาให้ลำบากและเสียเวลาเปล่าๆนี่เวลาเป็นไข้เราร้องครางไข้มันหายไหมล่ะถ้าไม่หายจะร้องครางประกาศความโง่ความไม่เป็นท่าของตัวให้คนอื่นเบื่อกันทำไม นี้คือการเทศรายที่ไม่เป็นท่าต้องได้รับจากท่าน และทำให้ท่านผู้อื่นรำคาญด้วยความไม่เป็นท่าของเธอองค์นั้น แต่รายที่เข้มแข็งและสงบสติอารมณ์ด้วยดีไม่แสดงอาการทุรนทุราย เวลาท่านไปเยี่ยมไข้ท่านต้องแสดงความยินดีด้วยแสดงความชมเชยและเทศให้ฟังอย่างจับใจและเพลินไปในขณะนั้น แม้ไข้หายแล้วก็แสดงความชมเชยในลำดับต่อไปอยู่เสมอ และแสดงความพอใจความไว้ใจด้วยว่าต้องอย่างนั้นจึงสมกับเป็นนักรบในสงครามกองทุกข์ไม่ต้องบ่นให้ข้าศึกว่า มามากหรือน้อยมาเท่าไหร่ก็รบมันเท่านั้นจนสุดกำลังอาวุธและความสามารถขาดดิ้นไม่ถอยทัพกลับยอมแพ้ให้ข้าศึกมาเหยียบย่ำซ้ำเติมเราเป็นนักรบในวงปฏิบัติไม่ต้องบ่นให้การเจ็บไข้ได้ทุกข์ว่าทุกข์มากทุกข์น้อย ทุกข์มีเท่าไหร่ก็กำหนดรู้ให้หมดเพราะทุกข์มากหรือน้อยล้วนเป็นสัจธรรมของจริงด้วยกันผู้ประสงค์อยากรู้ของจริงแต่กลัวทุกข์ไม่ยอมพิจารณาจะรู้ของจริงได้อย่างไรพระพุทธเจ้าทรงรู้ของจริงก็เพราะการพินิจพิจารณามิใช่เพราะการร้องครางต่างๆดังพระไม่เป็นท่าประกาศขายตัวอยู่เวลานี้ พระองค์ได้ตรัสไว้หรือเปล่าว่าถ้าต้องการรู้ความจริงต้องร้องต้องครางผมเรียนน้อยจึงไม่เจอธรรมบทนี้การร้องครางมันอยู่ในคัมภีร์ไหนก็ไม่ทราบใครเรียนมากถ้าพบเห็นพระองค์ตรัสไว้ดังที่ว่านั้นนิมนต์นำมาบอกผมบ้างเพื่อจะไม่ต้องสั่งสอนใครให้พินิจพิจารณาและอดกลั้นกันต่อไปให้ลำบากต่างคนต่างร้องเอาครางเอาให้เป็นของจริงขึ้นมาเต็มโลกธาตุโน้นจะได้เห็นนักปราชญ์ที่สำเร็จมรรคผลด้วยการร้องครวญครางขึ้นในโลกแข่งกับธรรมของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ สองพัน กว่าปีแล้วว่าไม่เป็นของจริงล้าสมัยไปแล้ว ธรรมของนักปราชญ์รุ่นหลังนี้เป็นธรรมใหม่และจริงทันสมัยไม่ต้องพิจารณาให้ลำบากเพียงแต่ครางเอาครางเอาเท่านั้นก็สำเร็จมรรคผลรวดเร็วทันใจสมกับสมัยที่คนชอบผลดีมีความสุขด้วยการทำเหตุชั่วๆซึ่งกำลังจะเกลื่อนโลกอยู่แล้วต่อไปน่ากลัวโลกจะคับแคบไม่มีที่ให้นักปราชญ์สมัยใหม่อยู่ผมมันหัวโบราณพระพุทธเจ้าว่าอย่างไรก็เชื่อตามอย่างนั้นไม่กล้าลัดคิวกลัวเวลาเท้าพ้นจากพื้นแล้วจะกลับเอาศีรษะและปากลงฟาดกับพื้นตายแบบไม่เป็นท่าน่าอนาจใจเหลือประมาณธรรมเหล่านี้จะได้ฟังเวลาท่านเทศสอนพระที่อ่อนแอไม่อดทนและเข้มแข็งต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในเวลาป่วย หรือเวลาฝึกทรมานตนด้วยตัปธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดความอ่อนแอท้อถอยขึ้นมาระหว่างการบำเพ็ญไม่สามารถพิจารณาด้วยอุบายต่างๆจนผ่านพ้นไปได้ด้วยความภาคเพียรพยายามของนักต่อสู้ จึงมักได้ฟังธรรมประเภทเผ็ดร้อนจากท่านเสมอ แต่ผู้สนใจจริงๆธรรมดังกล่าวกลับเป็นธรรมโอสถเครื่องปลุกประสาทให้เกิดความอาถรรพ์ร่าเริงในการบำเพ็ญ ไม่ลดหย่อนอ่อนกำลังลงง่ายๆมีทางกำชัยชนะได้เป็นพักๆจนถึงแดนแห่งความเกษมได้ด้วยธรรมเหล่านี้เพราะเป็นธรรมปลุกให้ตื่นตัวตื่นใจไม่นอนจมอยู่กับความขี้เกียจขี้คร้านอ่อนแออันเป็นทางเดินของวัฏทุกข์ประจำวัฏฏะวน